สารงานต่อก่องานเพิ่ม ริเริ่มงานใหม่ เบอร์2นายยงยุทธบุญสมพงษ์เบอร์2เลือกนายกกาเบอร์2เลือกสมาชิกกาเบอร์ 2
อันนี้สมัครสมาชิกอบตหมู่2
อันนี้หมู่2ครับ
อันนี้วิชัยแก่นจันทร์หมู่3
ได้ค่ะ ภาษาไม้แล้วขณะนี้มีหน้ากากนะ
มองไม่ค่อยเห็นกันนะ
วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานลูกหลานลำลูกกานะครับ พร้อมด้วย ผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกานะครับ ท่านยงยุทธบุญสมพงศ์อดีตประธานสภา2สมัยนะครับ วันนี้ก็ได้มาเดินกราบขอคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษลานพร้อมด้วยผู้สมัครสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกา หมู่2และหมู่3นะครับ หมู่2คือท่านนิพนธ์ บัวลำพองนะครับ แล้วก็ท่านวิชัยแก่นจันทร์หมู่ที่3นะครับ หมายเลข2นะครับ ก็ขอฝาก เบอร์2ไว้รับใช้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
เข้าไปด้วยเข้าไปเลย
เราก็อยู่กันที่ หมู่บ้านพฤกษลานคลอง9ลำลูกกานะครับ โดยวิสัยทัศน์ของท่านนายกนะครับ จะบริหารงานด้วยความโปร่งใสนะครับ ใส่ใจประชาชนนะครับ ท่านนายกเป็นคนติดดิน อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ชาวหมู่บ้านพฤกษลานนะครับ เอาไว้รับใช้ดูแลพี่น้องนะครับ ขอโอกาสคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาบริหาร โดย ทีมงานลูกหลานลำลูกกา ใจถึงพึ่งได้แน่นอนครับ ท่านนายกคนนี้ พร้อม บริการท่านนะครับ ด้วยนโยบาย พูดเลยผู้สมัครหมู่ที่3นะครับ ท่านวิชัยแก่นจันทร์นะครับ มาเดินที่ หมู่บ้านพฤกษลานนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่านวิชัยนะครับ
วันนี้ผมผู้สมัครลำลูกกานะครับ วันนี้ได้ขออนุญาตพื้นที่หมู่บ้านพฤกษลานลงมาหาเสียง นะครับ ขอ คะแนนจากพ่อแม่พี่น้องชาวพฤกษลานนะครับ ให้เข้าให้ได้เลือกพวกเราเข้าไปทำงานนะครับ เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวหมู่บ้านพฤกษลานหมู่2และหมู่3นะครับ ที่ พวกเราได้ร่วมกันเข้ามาดูแลตั้งแต่ต้นนะครับ จนวันนี้เราได้เข้ามาขอ นะครับ คะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยมีการนำของคุณแม่ลาพิษนะครับวันนี้ท่านก็ได้มา
วันนี้มีนโยบายอะไรมาฝากชาวบ้านบ้างครับใน
เรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ในเรื่องขยะเรื่อง การออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เรื่องสาธารณสุขเรื่องยุงลายอะไรต่างๆนะครับ เราจะเข้ามาดู
นายกเราเป็นคนติดดินใช่ไหมครับ
ครับครับใช่เพราะว่า
เข้าถึงประชาชนได้ตลอดเวลานะครับ
ครับใช่
เราพร้อมที่จะดูแลนะครับ พร้อมด้วยสมาชิกทั้งสองผมก็ขอฝาก ทีมงานลูกหลานลำลูกกานะครับ ท่านวิชัยแก่นจันทร์ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาหมู่ที่3นะครับ พร้อมด้วยท่านนิพนธ์บัวลำพองนะครับ ผู้สมัครสมาชิกสปตหมู่ที่2นะครับ พร้อมด้วยแกนนำ ท่านยงยุทธบุญสมพงศ์อดีตประธานสภา2สมัย นะครับ มาทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
วันนี้เราก็ได้ มีชาวหมู่บ้านคุ้งพลานมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกากาเบอร์2
พัฒนาโปร่งใส ใส่ใจพี่น้องประชา
ตั้งใจบริหารงบประมาณโปร่งใสใส่ใจประชาชน อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้เข้าคูหากาเบอร์2เลือกเบอร์2เลือกยงยุทธบุญสมพงษ์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกากาเบอร์2เลือกเบอร์2พร้อมเลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกากาเบอร์2ยกทีม
นายกลำลูกกา ยงยุทธสุดยอดผู้นำ